สบายดีสบายดีพี่น้องโมทุกคนสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้แม่น้องปานมาอยู่ที่สวนยางพาราของ พี่น้องเผ่ามงเนาะทุกคน เป็นชนเผ่ามงเพิ่นเฮ็ดสวนยางพารากาเบียยางพาราหลายหลายทุกคน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาติดตาแล้วเนาะเพราะแม่น้องปานก็ได้เข้ามาเบิ่งสวนเพิ่นเนาะ แต่ว่าอันเฮาสิไปเบิ่งนำกันว่าอันเพิ่นติดแนวใดเนาะต้นยางของเพิ่นทันใหญ่ส่ำใดนะทุกคนนะคะไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่เนาะสบายดีพ่อเสี่ยว
เจ้าสบายดี
เอออันนี้เพิ่นก็ติดตาอย่างนะทุกคนนี่เพิ่นเอาแบบนี้เนาะเฮาสิเบิ่งนำกันเด้อ นี่เพิ่นเวลาเพิ่นปาดตาอย่างนี่ อืม นี่ อืม วิธีของเพิ่นเนาะอันนี้เนาะ เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้อืม อืม เพิ่นเจียนติดขายนะทุกคนเพิ่นเฮ็ดขายนะถ้าผู้ใดสนใจอยากซื้อก็ อันเข้ามาติดต่อเพิ่นได้เนาะถ้าอันบ่ฮู้ทางติดต่อก็ติดต่อมาทางแม่น้องป่านก็ได้นะทุกคน เพราะว่าอัน เฮา โดยนี่เนาะเบิ่งเพิ่นปาดเนาะทุกคนเพิ่นเวลาเพิ่นปาดนี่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  เฮาเบิ่งจอๆทุกคน อืม เดี๋ยวเพิ่นสิติดตาแล้ว อันเฮาเฮ็ดขายนี่เฮ็ดขายเบี้ยเท่าใดนี่นะ
เบี้ยหนึ่งหกพัน
โอ้ติดตาแล้วนะนี่เบี้ยหนึ่งหกพันเนาะ
เออ
โอ้เบี้ยหนึ่งหกพันกีบก็ถึกอยู่ประมาณ เบิ่ง สิบปลายบาททุกคน เบี้ยหนึ่งสิบปลายบาท แต่ว่าปลายหันแม่แม่น้องป่านก็บ่ทันได้ไล่เนาะ ว่ามันสิถึก ปลายเท่าใดเนาะอืม เป็นเด็กผ่านผ่านเบิ่งตรงนี้ เอาสิไปเบิ่งไกลๆทุกคน อืมนี่นี่ เป็นที่แนวนี้ นี่
อืม
เป็นที่แนวนี้ทุกคน ต้นซ้ำนี้นะทุกคน อันบางต้นก็ใหญ่กว่าไม้ทู่บางต้นก็ซ้ำไม้ทู่นี่เนาะทุกคนซ้ำนี้หันเพิ่นติดแล้วเนาะ อืม เอาถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะ เดี๋ยวเม้นมาเนาะเม้นมาที่อัน ซองแม่น้องปานเนาะทุกคนและแม่น้องปานก็จะ ถามให้เนาะถ้าผู้ใดสนใจอะนะ
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปานที่พาไปสมสวนเพื่อนเนาะทุกคนงามเบียร์อย่างเพิ่นก็ได้ ต้นยางก็งามงาม อันยางเพิ่นนี่ปลูกพร้อมเดียวกับของแม่น้องปานเนาะแต่ของแม่น้องปานจะปลูกอยู่โฮมแล้วมันต้นแบบว่าต้นจะสูงจะเหี่ยวเนาะทุกคน เพิ่นนี่จะเป็นต้นใหญ่ต้นเต่าทุกคน ต้นเต่าดีแล้วมันก็เฮ็ดให้อัน ต้นต้นเตี้ยอยู่แต่ว่าต้นกกยางน่ะจะใหญ่ทุกคน ของแม่น้องปานนั้นมันอยู่โฮมนะทุกคน แล้วก็ฮักของแม่น้องปานก็บางมันก็งามอะไรเนาะคันที่ว่าไปมันงาม มันงามโพดบอกรู้ว่าแนวใดเนาะก็ซูซี่ก็ได้แหละเพราะว่าปลูกพร้อมกันเนาะทุกคน ของของเพิ่นนี่ติดตาหมดเลยเด้ ของแม่น้องป่านยังไม่ได้เอาตามาต่อมาติดใส่เลย เดี๋ยวมื้อหน้าแม่น้องป่านก็จะได้ซอก หาอย่างมาติดตาแหละเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งอยู่ทางพุ่นเนาะอยู่ทางพุ่นก็มีพวกนี่ เพิ่นก็ติดตาคือกันอยู่พุ่นเดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่งไปชมเนาะทุกคน ต้นยางของเพิ่นก็ใหญ่แหละเด้อยู่นี่นะ อืมบักใหญ่ๆบักงามๆเลยทุกคน จะย่างไปเบิ่ง สบายดี <laughs> ติดตายางวะ เออเป็นสองเจ้านะทุกคนอยู่อันบอนเมื่อกี้นี่เป็นเจ้าหนึ่งแล้วมานี่อีกเจ้าหนึ่งเนาะทุกคน พูน โอ้อันนี้นึกไหมทุกคน เบี้ยน้อยสำนี้เพิ่นกับพันติดตาได้เลยติดแล้ววันนี้ยังติ โอ้อันนี้ยังเนาะ คือเห็นเพิ่นเอาเสื้อฟางมัดเมียนอ้าวคือว่าเอาเสื้อฟางมัด มันเป็นอย่างเสื้อฟางมัดนี่ เออ
ท่านซื้อเลย
ซื้อเออซื้อเลยวันนี้ซื้อเป็นเบี้ยเท่าไหร่นี่
ซื้อเป็นตัว ตัวนั้นสองพัน
ต้นหนึ่งสองพันวันนี้
อืม
เออ เบี้ย
ตัวได้ติดตาสองพัน
เออ ตัวไม่ได้ติดตาละสองพัน คันต้นใหญ่กว่านี้ดิ
คือกันน่ะตัวใหญ่ตัวน้อย
โอ้ทุกคนอันนี้เพิ่นนั่นมาซื้อเนาะเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นมันมาซื้อเป็นเบี้ยเดี๋ยวนี้นะเบี้ยหนึ่งสองพันกีบ ที่ว่าบ่ได้ติดตาเนาะเจ้าของอันผู้เพิ่นปลูกนี่เพิ่นขายเบี้ยหนึ่งสองพันที่ว่าเพิ่นมัดอยู่ในนี้มันนับ มัดนับเพื่อว่าให้เฮาฮู้ว่ามีต้นใดบ่ได้มัดหั้นนะ
ยำปังแม่ ยำปังแม่ตัวบุฮุก บุฮุกพันน่ะ
อืม อืม
พันเป็นอันนี้ล่ะบ่เป็นแล้วเขาเป็นไหม
โอ้อันนี้เป็นพันธุ์บ่เป็นวะนี่
อืมบ่เป็นก็นั่นน่ะ
เออแม่นเนาะทุกคนอันนี้แม่นเพิ่นติดบ่เป็นเนาะนี่
อืม อืม
อืมนี่ตัวนี้จะค่อยเป็นทุกคนนี่
เออตัวนี้ตัวนี้ยังงานนี่อืมนี่
จังซี่จังค่อยแม่นเอออันนี้งามแท้ยอมรับว่างาม
อืมตัวนี้น่ะบ่งานนะบ่
อันนี้บ่เป็นอันนี้
บ่เป็น
อืม
อยากซื้อหวะ
ทุกคน บอของเฮากับปลูกแล้ว
หวะ
เออ ทุกคนบักหลายเลยอันนี้นะเนาะเฮาปลูกเป็นเบี้ยในนี้ฮันเฮาปลูกปะเลยเนาะปะแล้วก็ขายเพิ่นเป็นเบี้ยหนึ่งสองพันกีบเนาะทุกคน เบี้ยหนึ่งสองพันถ้าว่าเฮาติดตาคือเพิ่นคือของเจ้านะเนาะเจ้าเฮาเบิ่งมาผ่านมาหันเป็นเบี้ยหนึ่งหกพันกีบทุกคน อันนี้ขายเดี๋ยวนี้เลยเป็นตาปลูกขายแท้เนาะ โอ้ ก็มีผู้ซื้อวะ
มีอยู่
มีวะซื้อเป็นเบี้ยเลยเนี่ย เออของเฮาก็ปลูกความเดียวกับของเจ้านี่แหละ
อ่ะอยู่ใส่
ยุดคนม่วงนี่หรอบ่
เออ
อยู่เหือนแปะวัดนะ
ติดตามมาแล้วหวะ
ยังเฮาบ่ได้ติดตาเฮาของเฮาบางต้นก็ซ้ำกันนี่บางต้นก็ซ้ำๆกันเลยแหละมันมีตัวน้อยตัวใหญ่สิแหละแต่ว่ามันของเฮามันสูงเฮาปลูกอยู่อันมันเอาห่มเลยนึง
หวะ สักดีปะเป็นปะ
เออเฮาบ่สร้างก็
มาสร้างอ่ะ
บ่เคยติดจ้าเทื่อ
โอ้เขามาสร้างเลยจ้าเขาไหม
เออบัดอันเฮานั่นก่อนเฮาตานี่จะมาทางใด
ตานี่หวะ
อืม
เขาพูดเอง
เออมีอันแม่พันธุ์เองเนาะ
อืม
เพิ่นมีแม่พันธุ์เองทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งนำกัน ตั้งกล้องก่อนบัดนึง อืม บ่กวนได้อลูกเนาะ เฮาเราบ่เคย อัน เฮาเฮ็ดก็มีแต่แต่จ้างเพิ่นมาติดให้
อืม
อันนี้ ไม่ผู้ใดซื้อเจ้าวะผู้ใดซื้อซื้อกกมานี่น่ะ
เออ อืม
เจ้าซื้อแล้วเจ้ามาติดเอง
เออ
เออ เออขันว่าสั้นก็เป็นแต่ปลูกขายเนาะ ปลูกกกมันขาย
อืม อืม
ต้นหนึ่งสองพัน ย่านมันทำปลูกเราบ่มีผู้ซื้อติ
อืม
อืม
ซื้อหมดนี้เท่าใดนี่
หมดนี่หว่ะ
อืม
หมดนี่สี่พันแหละ
สี่พันต้น
อืม เล่นอยู่นะอะไร
ต้นหนึ่งสองพัน พันหนึ่งก็สองล้านแปดล้าน แม่นวะ
ไปร้าน
อืมนอนนอนเดียวที่ขอได้ไปร้านแหละ
แต่ว่าเจ้าอัน เอาไปเฮ็ดให้เพิ่นได้กำไรกว่านี้เด้
โอ้ ได้แต่นอนเดียว
ได้วะน้อยเดียววะ
อืม ไปไข่ตัวนึงละ
ขายต้นเท่าไหร่
ค่านั้นแล้ว
ตก
เนี่ยเพิ่นขายเพิ่นว่าติดแล้วคันขายเบี้ยหนึ่งหกพัน
อืมเขาค่าห้าแล้ว
หกพันห้าว่ะ
เขาขาย
เออทุกคนเจ้านี่ให้มันหกพันห้าแต่เจ้านั่น หกพันเนาะทุกคนเพิ่นขายนะ
อืม
จะแตกต่างกันเนาะลูกบ่มานี่ยับเอาเพิ่นไหม อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นได้เอาไปไปอยู่ทางหลังเพิ่นมาเฮ็ดบังทึกคือกองแม่ไป ไปยับออกไปไปแม่เพิ่นสิเว้าเด้ เออไปอยู่นอกคุณทาไป ไปอยู่ทางหลังเพิ่น ซื้อหมดนี้ถืออยู่เป็นจำนวนเงินลาวแปดล้านเนาะแปดล้านก็ถืออยู่อัน แปดล้านนี่ถืออยู่
ไม่เชี่ยว
สองหมื่นป่ายทุกคน
เจอเจอบ้างไหมเขาห้ามบ่ได้ตุตาน้อยๆนั่นบ่ออกเลย
เออบ่ได้อันนี้นะบ่ออกมันบ่
นะ อืม บ่ออกเลย
เออ
เอาที่
อืมที่มันนี่
อืม
เออ
ว่า
ทุกคน
เอาไปตีซะลำบ่ออก
อันนี้บ่เป็นเพิ่นว่าน่ะ <laughs> คันผู้เฮาบ่ฮู้นี่ก็สิมันติดซะเลยทุกคนอันนี้เพิ่นฮู้แล้วเพิ่น
นี่
บ่เอา
ตัวนี้ก็บ่เป็นคือกันอ่ะ
อันนี้ก็บ่เป็น โอ้คือแม่นคือเฮาบ่ฮู้นี่เฮาก็ติดซะเลยแล้วนี่เอาเลยแหละ อืม อันนี้แม่นสายพันธุ์อีหยัง เออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดออกไปก่อน
ตัวนี้หวะ
สายพันธุ์กากดำวะ หรือว่า
มาเลย
อันใด
ใส่ผ้ามาเลย
มาเลเซียวะ
อืม
โอ้ สิได้หลายเติบแล้วนอกจากไปขายเจ้าก็ได้กำไรแล้วนี่
โอ้ก็ได้แต่น้อยเดียวนี่แหละมาเอ็นยากนี่เอ็น
สี่พัน
ทานนี่มันยากกว่า
ของเฮาอยู่เฮือนท่านก็คิดเฉลี่ยกับประมาณสองพันปลาย อืม
อืมบุเป็นนั่นตัวนั้นน่ะ
บ่เอาแล้วบัดนี้ทิมเนาะ
อืม บ่เอา
โดย
เชียว
โดย
เดี๋ยวบังแม่คำว่าตัวนี่ ตัวตาแน่นอน
เอ อทุกคนเพิ่นว่าตัวใดมันเป็นแล้วนี่บอกมันจะเป็นอัน
อืม จำบ้างไหม
แบบยาวๆสิเนาะนี่อ
จำบ้างตัวนี้ไหมืนี่ตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวนี้นี่นี่มันบ่ออกเลย
ม เออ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 แม่นเนาะอืมอืมอืม
บ่ออกตานี่นะบ่ได้
เป็นอย่างนี้ทุกคน เฮาบ่ฮู้นี่เฮาบ่คันว่าเฮาบ่ได้อัน คันเฮาอยากเฮ็ดเองนี่เฮาต้องได้มาศึกษามาเบิ่งเลยทุกคนจะค่อยเป็นเนาะ
อืม
เพราะว่าอัน เฮาบ่ฮู้นี่เฮาเฮาเฮ็ดนี่มันก็จะเสียหาย มันจะเสียของเฮานะ
ไป
อันนี้ก็ยังอันนี้ก็ยังเอาติ
ตัวนี้ยัง
เอออันนี้ยังเป็นมันเนาะ
อืม
อันนี้ยังเป็นอยู่ทุกคน
วัดบุตา
ส่วนของเพิ่นก็กว้างกว้างเลยทุกคน
ตา
รู้ไหมเป็นตะปุกขายเด้
มัดบุตา
เพิ่นปลูกมาประมาณจักเดือนเนาะ จักเดือนวะนี่
นี่หว่า
อืม
มัดเชอลูก
ปลูกพร้อมเดียวกับของแม่น้องป่านนะเพิ่นปลูกนี่นะ อืมปลูกประมาณเดือนเดือนสิบนี่แหละสิบสิบเอ็ด
ทูกัน
อืมประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหมเดี๋ยวมาเบิ้งอยู่นี่ลูกจะดื้อแม่ เบิ้งแม่ทุกคนนี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ ปลูกขายโดยเฉพาะนะนี่เห็นไหม อืม
ตัวขี้จะยี่ชัวตันท้องเลยนะ
ปลูกนี่ประมาณให้หน้านึงนะทุกคนเพิ่นปลูกใส่ให้หน้าเนาะผู้ได้ให้หน้านึง เบิ่งบรรยากาศน้ำแรงกะค่ะค่ะทุกคน วิวกะธรรมชาติดีขนาดอันนี้เพิ่นกระปลูกเป็นหนานเก้าของเนาะ เพิ่นกระปลูกใส่ในนี้ เบี้ยหนึ่งสองพัน เป็นตะปลูกจับดีสะ แต่ว่าอันคันเฮาติดตาเดี๋ยวนี้พัดอันนั้นเนาะคันว่าซื้อว่าขายก็ได้ราคาดีอยู่เนาะ ทบครึ่งกันสิคิดเฉลี่ยนะ
ก็ตตาน่ะว่าไอ้จี จะไปก็คือข้อตาเราเนี่ยข้อตาเหรอ
ได้ทุกคน เป็นตาสะอ่อนขนาดเพราะว่า เห็นเพิ่นได้เนาะเขาก็อยากเฮ็ดเด้
ตาเหรอ
ตาสะอ่อน
น่าจะฟันหัว
แม่อย่างเพิ่นงามงาม อย่างนี้ปลูกพร้อมกับของแม่น้องป่านแม่น้องป่านกับปลูกพร้อมเดียวกับของเพิ่นเนาะแต่ว่าของเพิ่นนี้ ต้นบ่ค่อยสูงเพราะมันอยู่กลางแดดกลางแจ้งเนาะเพราะว่า บ่มีต้นไม้ห่มนะของแม่น้องป่านแล้วมีต้นกล้วยด้วยนะทุกคนมีต้นกล้วยมีต้นไม้ หลายสิฮะนะ มันก็เลยว่าเฮ็ดให้มัน ต้นมันจะบ่ ต้นมันสามารถสูงขึ้นได้ดีใช่ปะหรือว่าจังใดนี่แหละเนาะมันจะแตกต่างกันเด้อันนี้หันคักเด้ต้นมันก็จะเป็นต้นเต่าๆทุกคน ของแม่น้องปานจะเป็นต้นสูง ต้นต้นมันก็ใหญ่คือกันนะแต่ว่าของแม่น้องปานสูงกว่านี้ทุกคน ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะแม่น้องปานก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน